สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะตาลก็หยิบมาเป็นเข็มขัดของ Louis Vuitton ค่ะ จะเป็นลายที่น่ารักมากๆเลย แล้วก็เป็น limited ด้วย คนหากันเยอะมากๆเลย นั่นก็คือเข็มขัดลาย multicolor นั่นเองค่ะ นี่หยิบมาให้ดูกันถึงสองลายด้วยกันเลย เป็นลายสีขาวแล้วก็ลายสีดำนะคะ นี่สวยไหม อะไหล่สีทองนะคะ สวยวิ้งมากนะคะ เทียบให้ดูกันเลยถึง ลายความสวยงามของ multicolor Murakami นะคะนี่ ทั้งสองเส้นนะคะจะเป็นไซส์ แปดสิบ สามสองนะคะ สาย เขาจะมีรูแบบนี้นะคะ ก็มีเจาะรูมาเพิ่มนะคะ สามารถใส่ได้สำหรับคนที่ใส่เอว ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ เลยค่ะ ก็เป็นลายที่สวยมากๆเลยนะคะ ก็ลองเลือกกันดูนะคะว่าชอบลายไหนนะคะ เพราะว่าน่ารักน่าสะสมทั้งสองลายเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเส้นละหลักพันเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครอยากสะสมชอบลายนี้นะคะ ก็ รีบนะคะ ทักไลน์ แอด WHITE BRANDName นะคะ มาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ไซส์ก็ลองเอาสายวัดวัดกันดูเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะใส่แบบเอวต่ำเอวสูงไม่เท่ากันนะคะ ก็ที่ตาลบอกไซส์นะคะ ก็คือตาลวัดจาก ส่วนหัว ส่วนของหัวตั้งแต่ตรงบริเวณนี้นะคะ จนถึง รูแรกนะคะ แล้วก็รูสุดท้ายเนาะ ก็คือที่ประมาณว่าจะใส่ได้นะคะ ก็ลองไปวัดกันดูนะคะว่าได้หรือเปล่านะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ